เขาต้องอาศัยพวกอาสาสมัครพวก volunteer นะ มาช่วยถอนต้นไม้ เฉพาะพนักงานที่ดูแลสวนนะทำไม่ไหวหรอก เอามาปลูกทำไมต้นเนี้ย แล้วนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเอามาปลูกทำไมอะ มันเป็นเกาลัดหมา มันกินไม่ได้เว้ยชิบะ <laughs> How old?
Uh, nine months.
ว้า
Yeah.
ย A puppy look like fox.
Yeah.
Yeah, nine months.
Yeah.
Ah.
That's why he wants to say hi to everybody.
Yes. น้องไม่ชอบเหรอน้อง <laughs> เก้าเดือนค่ะ เอ้ย <laughs> เหมือนหมาจิ้งจอก <laughs> A baby. เฮ้ย เฮ้ย เหมือนหมาจิ้งจอกจริงๆนะคะ หมาจิ้งจอกแดงน่ะ <laughs> He wants he wants to a boy
He wants to, uh, yeah.
a boy a boy he wants to say hi น้อง
But he loves new friends.
<laughs>
How old is yours?
Almost eight years,
Yeah.
not eight months.
Eight years. Oh, little man, yeah.
Yes. <laughs>
I know. He's like, buddy, I know.
Excuse me, I I know I would to like I would to like about Shiba Inu.
Yeah.
This Shiba Inu.
He's a Shiba Inu, yeah. Yep.
Ah, hi boy. <laughs>
And what about him?
She mix.
Oh, yeah?
We don't know what breed
Just a, a bunch of them, yeah.
because because she mix.
Oh, she's beautiful.
<laughs> Mhm.
Very, very sweet.
Excuse me, how expensive?
Um, like a little pricey, twenty-five hundred.
อ๋อ twenty-five สองพันห้าร้อยดอลลาร์ค่ะ
Yeah.
เขาซื้อตัวนี้มา
But he's great.
Hey.
Definitely a, a fun guy.
Yes, and friendly. He friendly.
Very playful, especially at this age.
Hey. อ่ะอ่ะ Look like he smile. Why so cute. นั่นเอ๊ะเนี่ยน่ารักนะเนี่ย โอ้ย สวัสดีด้วย ว้าว <laughs> Have a nice day
All right, bud. It's very nice to meet you.
tonight.
Take care.
Tonight nice day.
It's beautiful.
อืม yes
Beautiful day.
yeah. Hi boy, good boy. อุ้ย สวัสดีเป็นด้วย ฮะ
Funny. Enjoy.
<laughs> Bye bye, thank you.
เขาทำอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นค่ะ มีลูกโป่งเป็นรูปหัวใจ พิธีอะไรของเขาก็ไม่รู้ จะว่าแต่งงานก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีเทียน โอ้ หมาชิบะ <laughs> ยกมือไหว้ด้วยค่ะเมื่อกี้ อืม โอ้โฮ ดูตรงตึก One World Trade Pa เอมได้ยิน อ๋อ เสียงนก Pa เอมนึกว่าเสียงเป็ดค่ะ อุ๊ย นี่อยู่ตรงนี้นกกระจาบแน่ ๆ เลยเนี่ย ว่าไง นี่ ถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นนี่ กระจาบ นี่ไงเขาทักทายค่ะ นี่ ทักทาย กินลูกซูมัก ซูมักมันจะมีเม็ดนั่นเขาก็จิกกิน ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว นู่นค่ะ One World Trade นี่ อากาศดีจริง ๆ เนี่ย มัน มันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้า โอ้โฮ ลูก ลูกหมาแน่ ๆ เลย โอ๊ย ดู โอ้โฮ ดูเมเปิลต้นนี้ค่ะ ดูสิ สีเขาสวย Pa เอมไม่ได้ไปเก็บภาพใบไม้ในป่าเลย จะอาศัยพี่คนนั้นก็ไม่เก็บภาพให้หรอก เมเปิลค่ะ ค่ะ
Sådär.
มีเมเปิลเนี่ย หน้า โอ้ ไม่ได้ ๆ อืม Bird Polypore จะขึ้นกับเมเปิลที่ตายแล้ว ว้าย ดูหมาพันธุ์นี้ค่ะ <chuckles> คนเราเนี่ยก็ชอบไม่เหมือนกัน โอ๊ย ลูกหมาเดินมาอีกแล้ว <chuckles> สวย ค่ะ เมเปิล